titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ ชาวเน็ตบางคนพบว่าหวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวที่เสี่ยวหมี่พาร์คในกรุงปักกิ่ง ในลักษณะที่ไม่ซับซ้อน เพื่อเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ AI โดยได้สวมชุดสูทสีดำที่ดูเรียบๆ และสวมเสื้อคลุมสไตล์ห้องแลบที่สง่างาม สะดุดตาและหล่อมาก คุณหวังเทงโทมัส ผู้จัดการทั่วไปของตลาด และหวังอี้ป๋อโฆษกแบรนด์ระดับโลก ได้เข้าเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ AI ด้วยกัน ซึ่งก็ได้กระตุ้นความสนใจและการพูดคุยกันอย่างดุเดือดของแฟนๆ และชาวเน็ต ตามที่ผู้พบเห็นเหตุการณ์ ระบุในที่เกิดเหตุ ต่างก็บอกว่าหวังอี้ป๋อหน้าตาดี หล่อมาก และพฤติกรรมที่สง่างามของเขา ก็ได้ดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่า พวกเขารอคอยหวังอี้ป๋อที่จะพบกับเขาในเวลา 19 นาฬิกา แสดงถึงความคาดหวังที่มีต่อหวังอี้ป๋ออย่างมากค่ะ มีรายงานว่าในระหว่างที่หวังอี้ป๋อเข้าเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ AI ในเสี่ยวหมี่พาร์ค เขาได้แสดงความสนใจในผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของห้องปฏิบัติการ เขาวางตัวดีมาก และชุดสูทสีดำของเขาก็แสดงให้เห็นถึงสไตล์ของแฟนหนุ่มที่น่าหลงใหลภายในวิทยาเขตของเสี่ยวหมี่ พนักงานหลายคนได้ให้ความสนใจ และก็ตื่นเต้นกันมากๆอีกด้วย บางคนกล่าวว่าหวังอี้ป๋อและคุณหวังเทงได้ไปเยี่ยมเยียนห้องปฏิบัติการ AI ด้วยกันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน มีคนล้อเลียนว่าฉันมองเห็นไม่ชัด คนข้างๆใส่เสื้อกั๊กเขาคือใคร พนักงานอีกคนบอกว่าคนข้างๆที่ใส่เสื้อกั๊กก็คือมิสเตอร์ลู่ จากบทสนทนานี้ทำให้ชาวเน็ตอดหัวเราะไม่ได้ ทำไมพวกเขาถึงจำเจ้านายของพวกเขาไม่ได้ สาวๆในออฟฟิศนี้น่ารักมากๆค่ะ เมื่อพวกเขาได้เห็นหวังอี้ป๋อ พวกเขาก็มีความสุขมาก จนจำมิสเตอร์ลู่ของพวกเขาไม่ได้ การปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อทำให้บรรยากาศในเสี่ยวหมี่พาร์คมีชีวิตชีวาขึ้นมาในทันที และกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน แฟนๆของหวังอี้ป๋อมีความสุขมาก ที่ได้เห็นหวังอี้ป๋อปรากฏตัวในสไตล์ที่แตกต่างกัน และความฝันของแฟนๆในค่ำคืนของการไลฟ์สดก็คือ แฟนหนุ่มนักวิจัยในห้องวิทยาศาสตร์ สุดหล่อและเท่มากๆอีกด้วย คุณหวังเทงโทมัสได้โพสต์บนเว็บปอว่า วันนี้ฉันได้พูดคุยกับอี้ป๋อและแนะนำความสามารถอันทรงพลังของ RedmiK70 ว่ามีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากมาย อี้ป๋อสนใจมาก เขาบอกว่าเขาจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับทุกคนในงานแถลงข่าวในตอนเย็น หวังอี้ป๋อเป็นศิลปินไอดอลชั้นนำที่มีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่างรวดเร็ว และการซึมซับกลุ่มผู้ใช้ของ Redmi ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความร่วมมือแบบคลาสสิกดังกล่าว จะทำให้หวังอี้ป๋อได้รับการรับรองทางธุรกิจเพิ่มขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเราจึงสามารถพูดได้ว่า Redmi และหวังอี้ป๋อเป็นความร่วมมือที่วินวินทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ยังเป็นความร่วมมือแห่งความสำเร็จร่วมกัน ระหว่างแบรนด์เทคโนโลยีในประเทศ และศิลปินไอดอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมงานการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Redmi K70 และฉลองยอดขาย 1,000 ล้านเครื่องทั่วโลก ในขณะเดียวกัน ในระหว่างที่หวังอี้ป๋อยังมาไม่ถึง แต่ก็ได้มีผู้คนจำนวนมาก มารอดูไลฟ์สดของหวังอี้ป๋อสูงถึง 16.01 ล้านวิว และยอดการอ่านแท็กสูงถึง 200 ล้านครั้ง ในห้องถ่ายทอดสด ในขณะที่มีการถ่ายทอดสด ได้มียอดการดูสูงถึง 36.817 ล้านวิว หวังอี้ป๋อได้ไปที่ห้องปฏิบัติการในตอนบ่าย เขากินซาลาเปาทอดในโรงอาหาร และถ่ายรูปกับทุกคนในจุดนั้น สตาฟของ Redmi ได้เล่าว่า วันนี้ในตอนบ่าย อี้ป๋อได้กินซาลาเปาเซียงเจียนเปาที่โรงอาหารของแบรนด์ และมีการให้แพ็คใส่กล่องกลับไปกินด้วย เขาบอกว่าพรุ่งนี้ที่โรงอาหารจะขายหมดเกลี้ยง ทั้งโรงอาหารแน่ๆ ใครๆก็จะมาซื้อกินแบบเดียวกับหวังอี้ป๋อ เพราะพวกเขาคลั่งไคล้สไตล์เดียวกันกับหวังอี้ป๋อ ในระหว่างการถ่ายทอดสด หวังอี้ป๋อได้พูดถึง Redmi K70 ว่า สีสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำ พอจับแล้วก็รู้สึกสบายมือมาก ช่วงนี้เขาชอบเล่นกีฬา และมันก็เหมาะมากกับการอัดวิดีโอ แล้วเอามาแชร์มากๆ คุณลู่ได้บอกว่า ฉันเห็นวิดีโอบางรายการที่ดูเหมือนว่าจะแอบถ่าย หวังอี้ป๋อตอบว่าใช่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เล่นวิดีโอเวยป๋อด้วยตัวของเขาเอง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ